ก่อนที่จะรับชมคลิป กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
ตอนนี้กำลังเตรียมที่จะซาวด์เช็คนะครับ ก็จูนระบบเพื่อที่จะให้เข้าที่ในการฟังเพลงในค่ำคืนนี้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยละกัน สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่บ้านกระสังครับ อยู่ในวัดบ้านกระสังถนนนะครับ ผมพามาชมทีมงานทรัพย์มงคลภาพยนตร์ครับ กับระบบเสียงชุดใหม่ครับผม โอ้โห บอกเลยครับว่ารอบนี้ทรัพย์มงคลมารอบนี้นี่ดุดันมากเลยครับผม ระบบระเบียบนี่สุดยอดเลยครับพี่น้อง นี่เลยนะฮะ มาในรูปแบบของแบนด์พาสนะครับผม ออเดอร์ 4 เสียงกลางนี่เลยครับผม 2 คูณ 2 นะ แล้วก็จอวันนี้เป็นจอขนาดใหญ่นะครับผม บีมทั้งหมด 4 ตัว สโตบข้างละ 8 นะครับ ไฟแสงสีเสียงหน้าตู้หน้าจอ จัดเต็มครับผม มาในรูปแบบใหม่นะ สุดยอดจริงๆ เลยกับทีมงานทรัพย์มงคล วันนี้เป็นงานวันคล้ายมรณภาพนะของหลวงปู่แก้วนะครับผม วัดบ้านกระสังถนนนะครับ ก็เป็นงานประจำปีนะครับ วันนี้ทีมงานทรัพย์มงคลก็อยู่ทางทิศตะวันออกของวัดนะครับ อันนี้จะพาไปเดินชมในส่วนของขุมพลังนะครับ วันนี้ก็นี่เลยครับผม อยู่ในสวนตะไคร้เลยนะฮะ ขุมพลังที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นทาร์ปนะครับผม ที่ทีมงานทรัพย์มงคลนำมาใช้นี่นะครับผม จะตั้งซ้ายขวาเลยนะครับผม เหมือนเวทีหมอลำเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านซ้ายนะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตรงกลางนะครับผม วันนี้สุดยอดเลย พื้นที่คับแคบนะครับผมนี่นะ เสียงกลางลงไม่หมดนะครับผมวันนี้นะฮะ ก็มันค่อนข้างที่จะกระชั้นชิดนะครับผม พื้นที่เนี่ยมีแค่นี้เองครับพี่น้องนะ เสียงกลางก็ได้แค่นี้นะครับ เบสก็ข้างละกี่ใบนี่พี่น้องนะ น่าจะประมาณ 18 ใบไหมนะครับผม ช่วยนับผมหน่อยละกันนะครับ สุดยอดจริงๆ เลยนะครับ กับอีกทีมงานหนึ่งนะครับ ทรัพย์มงคลภาพยนตร์นะฮะ นี่ครับผม ให้พี่น้องได้ดูโดยรวมเลยนะครับว่าจัดเต็มจัดหนักขนาดไหนนะครับผม ตอนนี้ก็ทีมงาน พี่ๆพนักงานก็เริ่มที่จะติดตั้งอุปกรณ์นะครับ ตอนนี้เริ่มที่จะลองในส่วนของบีมนะครับผมก็ทำการจูนระบบไปเรื่อยๆนะครับผมไม่เกินอีก 2 นาทีพร้อมเทสแน่นอนนะครับ ตอนนี้เตรียมความพร้อมเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะจวดแล้วนะครับ มีงานมีการเรียกใช้ได้นะครับ ทีมงานทรัพย์มงคล ถ้าอยากได้ชุดใหม่ชุดนี้เลยเริ่มต้นนะครับ เขตอำเภอห้วยราชนะครับ ไม่ไกลจนเกินไปนะครับ เริ่มต้นที่ 20,000 นอกพื้นที่บวกตามระยะทางนะครับ ก็จะเริ่มที่ 25,000 นะครับ รับประกันเสียงสุดยอดเลยนะครับ ไปฟังยืนหน้างานมาแล้วนะครับ แล้วก็ได้ไปรับชมมากับตาของตัวเองแล้วครับ แสงสีเสียงจัดเต็มมากเลยครับพี่น้อง สุดยอดมากเลยครับ อ๋อ กำลังมันเลยครับผม ตึบๆเลย